พี่น้องพี่น้อง เห็นบ่นี่ ชูดๆออกแล้วนี่ กดจวดจวดอยู่นี่ แก๊สมันเนาะ แก๊สมันโพดนี่นะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะ คลิปนี้เราสิมาทดสอบไฟแช็กเนาะ เพราะว่าเราเห็นอยู่ในคลิปคลิปหนึ่ง เขาบอกว่าเขาเปลี่ยนหัวแก๊สของมันน่ะ โดยที่ว่าแก๊สบ่รั่วออกเนาะ แต่ทีนี้เราสิมาทดสอบเบิ่งว่ามันสิเป็นความจริงบ่หั้นนะ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นความจริงเราก็สิงึดจนหัวอยากบุ้มคือกัน ก็เลยสิพาพี่น้องมาทดสอบเบิ่งเนาะ เนี่ยไฟแช็กเราซื้อมาใหม่ๆเลยนะ มาลองเบิ่งโลดนะ ถ้าบ่ลองเบิ่งเราก็สิบ่รู้เนาะ แกะออกก่อน ซื้อมาตั้งสองอัน อืม สิเป็นไปได้แนวใดว่าแก๊สมันสิบ่รั่วออกเนาะ เอาออกแล้วเนาะ อันหนึ่ง อันตัวที่สองบาดนี้ เอาออกคือเก่า อืม เราเห็นแต่เขาเปลี่ยนหัวตัวนี้เนาะ เห็นแต่เขาเปลี่ยนหัวตัวนี้เอามาใส่ แต่ที่นี่เราเห็นในคลิปคลิปหนึ่งนี่เขาสิหมุนหัวตัวนี้ออก หัวแก๊สตัวนี้ออกเลยนะ แล้วบาดที่นี่มันสิเป็นไปได้ได้ว่าเราหมุนออกแล้วว่าแก๊สตัวนี้เนี่ยมันสิบ่ดันออกเนาะ ทดสอบเบิ่งเลย มาทีนี้ก็มาเริ่มกันเลยเนาะ มันสิเป็นไปตามความจริงบ่หรือว่าเขาเฮ็ดเพื่อนะบ่ นะใส่สองอันไปเลย เราต้องใส่ไอ้ตัวนี้หนีบไว้ก่อน ตั้งไว้เนาะ โอเค พี่น้องเบิ่งเด้อแก๊สมัน แก๊สมันส่ำนี้เนาะ เนี่ยแก๊สส่ำนี้ ว่ามันสิออกหลายส่ำใด พร้อมบ่ <laughs> ถ้าพร้อมก็มาเริ่มกันเลยเนาะ โอ้ย มือคือสั่นแท้ ยันผมหน้าผากปลิวอยู่บัดทีนี้ เอาเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน เนี่ยเราสิหมุนตัวนี้ออกเนาะ เฮ้ยอย่าสั่น อย่าสั่น อย่าสั่นนะ อยากรู้ก็ต้องทดลองเบิ่งเนาะ ถ้าบ่ลองเบิ่งเราก็สิบ่รู้ว่ามันสิเป็นไปได้บ่ นี่เราสิหมุนตัวนี้ออก เราต้องหมุนเบาๆเบาๆเพราะว่าเราเบิ่งในคลิปนะเขา เขาสิหมุนบ่เร็วเนาะเขาสิหมุนช้าๆ ทีนี้เราก็ เฮ็ดตามเขาหั้นแหละ พี่น้องพี่น้องเห็นบ่นี่ชูดๆออกแล้วนี่ กดจวดๆอยู่นี่ แก๊สมันเนาะแก๊สมันพดนี่นะ พี่น้องห้ามเลียนแบบเด้อ เพราะว่า เราก็บ่ได้รับรองปานใด อันนี้แค่เรามาทดสอบให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ โอ้ เนี่ย เราหมุนออกแล้วเนาะเนี่ยพี่น้องเห็นบ่แก๊สมัน เนี่ย ทีนี้เราสิเอาหัวใหม่ใส่หัวนี้เราบ่เอาหัวที่เราหมุนออก ทิ้งไปเลยเนี่ย ใส่หัวนี้คืน หมุนเข้าเนาะ ทีนี้เราก็สิมาทดสอบว่ามันสิ เวลาเรา จุดมันสิติดบ่หั้นนะ ฝั่งนี้เนาะแก๊ส แก๊สของมันนี่บกลงไปฮอดพี้แต่ว่าตัวนี้ยังเต็มคือเก่าแก๊สตัวนี้ เนี่ย จากที่ว่าไฟแช็กซื้อมาใหม่ๆเนาะ ไฟแช็กซื้อมาใหม่ๆ แสดงว่าเบิดไปอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งจากตรงนี้เนาะก็ถือว่าเหลือหลาย ก็ถือว่าโอเคอยู่ที่ว่าคลิปที่เราเห็นมาก็ถือว่าก็ใช้ได้เนาะ ทีนี้เราสิมาใส่หัวตัวนี้แล้วก็จุดเบิ่ง ว่ามันสิใช้ได้ผลได้ผลบ่ อ่า มันสิบ่บึบใส่บ่บัดนี้ โอ้แรงมากเลย โอ้ โอ้ ยังแรงอยู่แก๊สยังแรงอยู่ ทีนี้แก๊สมันแรงเราก็ปรับตัวนี้มันลงเนาะ ปรับลงเรื่อยๆ นั่น ได้เสยน่ะ ใส่ก้อนเล็กให้มันก่อน ได้ผลอีหลีพี่น้อง เบิ่งแก๊สมัน จากที่ว่าซื้อมา นำกันเนาะ ดูให้ดูแก๊สมัน บกไปครึ่งหนึ่ง ตัวนี้เต็มคือเก่าเนาะ เพราะว่าตัวนี้เราบ่ได้เปิดมัน แต่ว่าตัวที่เปิด บกลงมาเหลือครึ่งหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคเนาะ เขาบ่ได้ตั๋วเราอีหลี <laughs> ก็โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ ความรู้นิดๆหน่อยๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่